กว่าจะฝนตกใส่น่ะ
ฝนตกฝนตกต้องใส่หมวกด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ แอบเลยใส่หมวกใส่แว่น
แล้ว
ใส่หมวกทั้งนั้น
แล้วแว่นใส่เพื่ออะไรคะ
มันกันฝนตก
อืม
กันร้อน ให้ด้วย นี่ คอ ตรงนี้
อันนี้หมวกใครเนี่ย
กดเนี่ย
อ้าวแล้วของม้าอันไหนอะ
นี่สีม่วง
สีม่วง แล้วสีชมพูของม้าไม่ใช่เหรอ
นี่เว่นช้างบวกช้างเว้น
ตอนนี้สวยหรือยังคะ
อย่างนี่
เนี่ย อือหือ
ใส่ละ
สวยแล้ว